เอาละครับด้วยกระแสความตื่นทองคำนะฮะที่ตอนนี้เนี่ยราคาก็พุ่งทะยานขึ้นต่อเนื่องก็ทำให้บรรดาบริษัทจดทะเบียนที่เกี่ยวข้องกับทองคำตอนนี้ก็เนื้อหอมตามๆกันคุณปั๊บล่าสุดบริษัทเหมืองยักษ์ใหญ่ของจีนนะครับเขาเตรียมที่จะทำการ ไอ พี โอ ในตลาดหุ้นฮ่องกงฮะคาดกันว่ามูลค่า ไอ พี โอ ครั้งนี้จะมีมูลค่าใหญ่เป็นอันดับที่สองของโลกทีเดียวในช่วงปีนี้ครับ บริษัทที่ว่านะครับก็คือจื้อจิงไมนิ่งนะฮะซึ่งเป็นบริษัทเหมืองแร่โลหะยักษ์ใหญ่ของจีนเป็นบริษัทเหมืองแร่โลหะที่ใหญ่เป็นอันดับสามของโลกเมื่อวัดตามมูลค่าตลาดฮะและเป็นหนึ่งในผู้ผลิตทองแดงและก็ทองคำรายใหญ่สุดของจีนกำลังวางแผนในการนำจื้อจิน Gold International นะครับซึ่งเป็นหน่วยธุรกิจเหมืองทองคำในต่างประเทศของบริษัทเข้าทำ ไอ พี โอ หรือว่าเสนอขายหุ้นต่อประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงครับบลูมเบิร์กระบุนะฮะว่ามีการคาดการณ์ว่าดีลดังกล่าวเนี่ยอาจมีมูลค่าสูงกว่า สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่ากว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียวซึ่งหากทำได้สำเร็จนะครับจะทำให้ ไอ พี โอ ครั้งนี้เนี่ยใหญ่สุดเป็นอันดับที่สองของโลกในปีนี้เลยทีเดียวนะครับรองจากทาง แคท แอล นะฮะซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ด้านแบตเตอรี่ของจีนที่เข้าตลาดฮ่องกงเมื่อพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
ครับจะเห็นว่าพอราคาทองคำปรับตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ส่งผลไปยังรายได้ครับของคนที่เป็นบริษัทเหมืองแร่ที่มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับบางคนเนี่ยบอกว่าต้นทุนไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยฮะแต่พอราคาทองคำในตลาดโลกเพิ่มสูงขึ้นมาก็ทำให้สามารถส่งทองนะครับหรือว่าขายทองในราคาที่ปรับตัวขึ้นมาเป็นรายได้ที่ดีขึ้นได้ครับ
ครับ คือ demand เพิ่มขึ้นล้วนๆเลยนะฮะยังมีความต้องการจากบรรดาธนาคารกลางทั่วโลกที่วันสองวันก่อนเราเพิ่งรายงานข่าวกันไปนะครับว่าณตอนนี้ถือครองมากกว่าดอลลาร์สหรัฐแล้วด้วย
ครับ ครับ
หุ้นที่เกี่ยวข้องกับเหมืองทองคำจึงได้รับการตอบรับที่ดีแบบนี้เลยครับ ทีนี้รายงานข่าวยังมีการระบุต่อเนื่องไปอีกนะครับว่ากระแสความร้อนแรงของทองคำนะครับทำให้ความสนใจในหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยได้รับความสนใจอย่างมากรวมถึงบริษัทแม่ของจื้อจิงเองนะฮะที่ราคาหุ้นเพิ่งทำจุดสูงสุดใหม่ในสัปดาห์นี้มูลค่าตลาดนี่สูงกว่า สองจุดเก้า ล้านล้านบาทเข้าไปแล้วฮะ